สวัสดีครับ ก็เกมแรกเล่นเป็นนาคอสนะครับ คือป่าไม่รู้จะเล่นอะไรนอกจากนาคอสจริงๆนะครับ เล่นตัวอื่นแล้วแบบไม่ดูแบบมันเท่านาคอสเลยนะไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะครับ เล่น feel เงี้ยเหมือนจะสนุกนะครับ แต่แม่งฟาร์มช้าไปหน่อยเลยไม่ค่อยชอบ แล้วช็อตแรกครับ เจอวิลล่าจุ๊บผมก็เข้าไปตาม damage แล้วช็อตนี้ครับ คือเพื่อนเล่นกันมันจัดเก็บไว้ได้ก่อนหนึ่งตัวและหยันพุ่งเข้าไปหาแวนอย่างนี้ครับ ผมก็เข้าไปตาม skill หนึ่งงัดปาดเก็บแวนไม่ได้ครับ ทูเลนมาปิดแต่ก็ไม่กล้าต่อแล้ว fight นี้ครับ เป็นอะไรที่แบบงงมากนะครับ อะไรแม่งเกิดขึ้นก็ไม่รู้นะครับ ผมก็มาเอาไวเลสก่อนใช่ไหมครับ แต่ไวเลสแม่งเด้งรัวๆแม่งปาดสองแล้วช็อตนี้คือ ผมจะ skill หนึ่งขึ้นไปหาไวเลสแต่หลบยีน่าได้เฉยเลยนะครับ หลบแบบไม่ได้ตั้งใจหลบอะแม่ง what the fuck งงจัด และช็อตนี้ครับ จุ๊บโดน และเดี๋ยวแม่งหายไปไหนก็ไม่รู้นะโคตรเร็วอะไม่ยิ่งอยู่เลยแล้วเรียบร้อยผมแตกเลยนะครับโดนแบบทีเดียวตายเลยนะโคตรบางนะคอสอะ แล้วช็อตนี้เพื่อนจะโดนปิดเขาผมก็เลยมาปิดซ้อนอีกหนึ่งที ไวเลสพุ่งก็ไปหาไวเลสก่อน ultimate ไปแต่ไม่ถึงไวเลสปาดไปอีกหนึ่งทียอนยิงเข้ามาช่วยแต่มันเข้าป้อมไม่ได้ก่อนไม่พอแล้วตรงนี้ไวเลสออกมาตรงนี้ตีมี่ไม่มีชุบหรือเปล่าไม่รู้นะผมพยายามบังให้เพื่อนแต่ เห็นไหมกระสุนแบบว่าเติมบ้างแมวแล้วตรงนี้งัดโดนครับเรียบร้อยยอนยิง skill สองเก็บงานไปให้ครับ ช็อตนี้เบิร์ดทูเลนเรียบร้อยครับล่วงเลยเจอทาร่าเอส skill เข้าไป แล้วตรงนี้ครับขึ้นมาปิดตีตีมี่กับแวนและ ultimate มาตรงนี้กดเกิดผมสไลด์ออกมาเลยครับผมรอเกิดหมดแล้วเข้าไปนะ แต่ skill มันช้าไปหน่อยเพื่อนเลยเก็บมาให้ก่อนแล้วหนึ่งทีแล้วตรงนี้คือผมไปรับ damage แทนทาร่าแป๊บเดียวเกือบตายนะครับโดนทูเลนตีเข้ามาก็เลย ไปทำอย่างอื่นก่อนแล้ว fight นี้ครับ fight สุดท้ายแล้วไม่ได้ทำอะไรครับ fight สุดท้าย ดูเพื่อนทำ นะ ดูเพื่อนทำตึงๆ ดูทาร่าเข้าไปแบบคัดให้สูงจัดฝั่งตรงข้ามเอาทาร่าไม่ลงนะครับตอนนี้ผมก็เลยตัด ultimate ใส่ทูเลนออกมาก่อนหนึ่งที ปาดป้อมไประหว่างรอแล้วทูเลนก็แตกไปครับผมพร้อมกับป้อม เกมแรกก็ได้ที่5โอ้โหเป็นไงทีมแบกจัดเกม2เล่นเป็นอะไรครับเนี่ยเล่นเป็นฟอร์เรนโอ้โห ผมรู้แล้วอะไรจะเกิดขึ้นนะครับเกมนี้คือหนังหมาด้วยครับทีมไม่ขอมาผมก็คิดไม่ออกจะเล่นอะไรก็เลยเล่นฟอร์เรนซะเลย และแน่นอนอยู่แล้วเล่นฟอร์เรนก็เรียบร้อยครับเล่นไก่เกินดูสกอร์ผม 1-5 นะครับมหัศจรรย์กระโดชาเหลือเกิน แตกเลยครับผมแต่สิ่งที่มหัศจรรย์คืออะไรรู้ไหมครับ ผมได้ที่4แล้วเพื่อนรู้ไหมครับทำไมผมถึงได้ที่4 <laughs> ฝั่งผมมีคนหลุดไงถ้าไม่มีคนหลุดนะผมก็คงได้ที่5ไปแล้วขอบคุณมากครับที่หลุดโอ้โหมี waypoint ด้วยไม่เสียดาวมหัศจรรย์เกมต่อมาได้ตำแหน่งป่าแล้วครับก็เลยกลับไปเป็นนาคอสอีกหนึ่งเกม ผมจริงๆผมอยากเล่นคีร่านะแต่เวลาผมเล่นคีร่าแล้วไม่เห็นแบบแรงเหมือนตัวคนอื่นเขาเล่นเลยนะไม่รู้ผมพลาดอะไรตรงไหนหรือเปล่าแล้วช็อตนี้เขาโคตรสวย ultimate ยกต่อปาดซ้ำอีกหนึ่งทีถอนเข้าไปยิงขาป้อมให้ตึงๆมีโอเมก้าการตีบ้านเป็นอะไรที่มันมากนะครับแล้วช็อตนี้ครับระหว่างตีป้อมล่างอยู่รอเลี้ยวจะมาการกด ultimate แต่ป้อมแม่งแตกแล้วไง skill ผมกลับมาพอดีแล้วช็อตนี้ครับยกโอ้โหแม่งลอยเป็นคอนโดเลยครับผมเด้งจึงจังจึงจังแล้วคีร่าเข้ามาปิดตรงนี้ครับฟอร์เรนกับคีร่ายังไงดีผมงัดไป2ที พยายามวิ่งออกแต่ว่าโอ้โห skill หมด cooldown ไม่พอแล้วเรียบร้อยกลายเป็นซากและยีน่าง้างพลังมาแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ช็อตนี้ซีดปากเลยนะครับรอมาหลอดช็อกลงมาแล้วผมก็เข้าไปลาดแค่นั้นแหละไม่มีอะไรซีดปากไปงั้นแหละ ก็ตี dark แล้วก็ฟาร์มต่อนะครับ loop ใหม่ ช็อตนี้ครับมาปิดคีร่ากับมาหลอดครับผมกะจังหวะคีร่าออกมาแล้วก็กด skill 2ดูมาหลอดปาดทีเดียวผมครึ่งหลอดผมปาดคืนเข้าไปลดไม่ถึง 10% แล้วรอเลี้ยวลำครับอันนี้ช็อตนี้ผมงงมากว่า เลือดผมหายไปไหนก่อนนะครับดูดิ ผมโดนลอเลี้ยวเหรอวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมโดนอะไรนะมันโคตรแรงผมไม่รู้ลอเลี้ยวอะไรแรงขนาดนี้ผม skill หนึ่งไม่โดน ultimate มาตรงนี้ครับรอเล่นเหลือเล่นนิดนึงแล้วยีน่าเก็บไว้เห็นเอลสูแต่เอลสูถอยไปก่อนแล้วช็อตนี้ครับ อยากลองกับฟอร์เรนเนี่ยตอนแรกผมนึกว่ามันกด ulti แล้วไงผมก็เลยเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆกด ulti แต่มันยังไม่ได้กด ulti มันกด ulti แต่ผมออกมาหนึ่งทีแล้วคีซี่ครับผม มองไม่เห็นคีร่าหรือเปล่าไม่รู้พุ่งเข้าไปเจอคีร่าปิดแล้วเรียบร้อยครับฟอร์เรนเก็บ3ไปตึงๆเรียบร้อยฝั่งตรงข้ามเก็บ3ไม่ใช่ฟอร์เรนแล้วช็อตนี้ครับโอเมก้าเข้าไปคัดสูงให้ลอเลี้ยวพยายามหนีแต่ ultimate เอลสู ultimate ทอนยิงเก็บไปได้ครับเรียบร้อยได้ลอเลี้ยวมาตัวหนึ่งแล้วช็อตนี้มี fight กันอยู่ตรงนี้ครับมาหลอดปาดเข้าไปใส่คีซี่คีซี่ล่วงเลยผมลดไปครึ่งหลอดทันทีทันใดแม่งโคตรแรงครับผมแล้วช็อตนี้คีร่าแหลมอยู่ไงผมเข้าไปจะงัดแต่งัดไม่ถึงครับผมปาดเฉยๆพอ เอาของผิดด้วย แล้วช็อตนี้ครับผมหลังจากที่ฝั่งเราแตกไปสักพักก็เลยต้องกลับมารีกันใหม่แล้วนะ รอเลี้ยวแตกไปนะครับแล้วช็อตนี้ครับเห็นเอลสูซูมอยู่เลยเข้าไปงัดแต่งัดโดนมาหลอดแทนเฉยแล้วเพื่อนเข้าไปเก็บงานครับผมแต่ผมกลับมาก่อนนิดนึงนะอันนี้ผมแบบไม่คิดว่าเพื่อนจะเก็บได้ ไม่ใช่เหมือนนั้นผมหมายถึงว่าผมรู้อยู่แล้วว่าเพื่อนจะเก็บได้ผมก็เลยมาฟาร์มแบบพูดแล้วดูเสียเลยอย่างนี้ แล้วเพื่อนก็เก็บงานไปให้นะคือผมเปิดสวยไงแค่นั้นแหละ นะ ซึ่งพอจบไฟนี้ก็คือ GG แล้วนะครับไม่มีอะไรละหรือมีวะ ผมเล่นจริงหรือเปล่าเนี่ยงงไปหมดแล้วอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับจำไม่ได้แล้วไม่จบหรอกเอ้ยจบแหละแม่งได้เอ็ดแล้วไม่จบได้ไง โอเคครับก็ประมาณนั้น เกมที่3ก็ชนะไปนะครับ เย่ได้ที่3นะเกมนี้และเกมนี้ครับแบบอยากลองเล่นตัวอื่นบ้างไงก็เลยเล่นอ้อยนะครับคือ ผมก็เล่นอ้อยได้นะแต่โอ้โหเกมนี้ไม่มี something จริงนะครับสมองผมน่าจะหยุดไหลนะแล้วดูช็อตแรกครับโคตรสวยงัดแพนด้ามาแตกไปก่อนแล้วเพนพุ่งเข้ามาอย่างนี้กด skill 2ขัด ulti เทนได้ด้วยโคตรเวอร์ แล้วก็เรียบร้อยครับได้มา2ตัวแบบฟรีๆแล้วช็อตนี้ครับ มาหลอดปาดอยู่ก็เลยเข้ามาชักแล้วโอ้โหดูดิมาหลอดแม่งแบบพุ่งออกไปได้นะครับแต่ผมพุ่งติดตัวมันอยู่อ่ะแม่ง ไม่ไหวแล้วผมตายมา1ตัวแล้วช็อตนี้ครับรอเลี้ยวเขาลำผมก็ ultimate เก็บรอเลี้ยวมาเลยสกอร์มันดูดีมากเลยนะตอนแรกแล้วแม่งไหลได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วช็อตนี้ครับไล่มาหลอดมีช็อคก็เลยปล่อยไปก่อนจะไปเอาตรงนั้นแต่ตรงนั้นก็ตายแล้วนะสำหรับเพน แล้วช็อตนี้เห็นเพนพุ่งเข้ามาครับแต่อยู่ดีๆผมแหลมเข้าไปเฉยเลย ulti ก็ผิดด้านพยายามหนีขึ้นไปด้านบนแต่ไม่รู้ทำไมหนีขึ้นมาด้านบนนะครับ ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมเลยนะนี่คืออยู่ในพุ่มไม่รู้อะไรนะครับคิดแล้วในใจว่า I fucked up แล้วก็เรียบร้อยครับแตกพุ่งไปเจอล้อเลี้ยวอีกนะ แม่งแล้วช็อตนี้ครับ ฉี่โดน 2-1 อยู่ผมเข้ามาปิดงานเก็บเพนไปได้ก่อน1ทีแล้วตรงนี้ไล่มาครับตรงนี้เก็บแพนด้าได้ไหมเก็บแพนด้าได้ไหมเลือดเหลือ1กด skill คือผมกดเป็นเส้นตรงแล้วเว้ยแต่มันโค้งให้ผมโอ้โหปวดหัวกับตัวเองเลยนะตายเลยนะไม่งั้นได้แพนด้าแล้วนะถ้ากดเป็นเส้นตรงออกแล้วช็อตนี้พยายามจะเอาแวน แต่แวนไม่ตายผมตายแล้วผมตายไป4ตัวแล้วผมตายรัวๆเลยนะแล้วช็อตนี้คือ ผมหิว buff ฟ้าไงผมได้ buff ฟ้าปุ๊บเกาะแต่กำแพงมันหนาเกินแล้วผมก็เลยตายอีกแล้ว คือมันพลาดแบบพลาดเล็กน้อยแล้วผมก็ตายเลยนะไม่ได้พลาดใหญ่โตมโหฬารหรือพลาดกดกือกล้วย ปึ๊บตรงนี้ครับผม ultimate มาแพนด้าไม่แตกผมก็เลยต้องโหนออกมาครับผมคิดว่าจะรอดแล้วก็เลยมา warp กลับบ้านอยู่ตรงนี้ ระหว่างนี้ก็ดูจอเพื่อนมาครับก็หันไปดูจอตัวเองเห็นแพนด้าขึ้นในแบบก็เลยเลิก warp กลับบ้านก่อนแม่ง flicker เข้ามาแต่ว่า ไม่ได้นะนี่มันเร็วกว่าแล้วช็อตนี้มาหลอดช็อกมาตรงนี้ปาดผม 4,400 โล สีปากเลยนะครับแล้วแพนด้าแม่งไหลไงเก็บหมดไง แม่งกดดาบวีคหรือเปล่าไม่รู้อึดชิบหายก็คือเก็บไปหมดเลยเหลือแค่ ไอตัวเนี้ยแหละแอดเน็ตใช่ไหมมันชื่อแอดเน็ตหรือเปล่าอ่ะแม่งมันมีแอดเน็ตกับต้นไม้ต้นไม้ก็ชื่ออะไรไวบิเน็ตอะไรนั่นแหละแม่งเรียกยากชิบหาย เหลือกันบ้างกัน2ตัวกันยังไงดีครับรอเลี้ยว กับเพนพุ่งก็มาเก็บยอมไปก่อน1ที ultimate เรียบร้อยครับผมกันไม่ไหว เกมนี้ผมเล่นไก่มากเลยนะครับตอนแรกมา tempo โคตรดีแต่เสื่อมตอนสุดท้ายเกมสุดท้ายได้เล่น carry ครับโอ้โหมหัศจรรย์จันโอชา ได้เล่น carry อะครับผม แล้วช็อตนี้ครับกีซี่หลงมาตรงนี้ก็เรียบร้อยสิครับผมกด ulti แปะเลยตรงนี้หันไปยิงเอาแอคซี่สักน้อย flicker ตามครับตรงนี้ยิงยิงโอ้โห parry มันเป็น damage ไม่ได้ก็เลยได้ไปแค่2แล้วช็อตนี้ warp ลงมาด้านล่างเขาการจะแปะระเบิดใส่ลิงแต่ ระยะไม่ถึง <laughs> ก็เลยแปะใส่นกซะเลย ช็อตนี้คีร่าเหมือนอยากจะกันคีบก็พุ่งเข้ามาเจอวันเดอร์ผมคัดเข้าไปสูงตรงนี้ผมตีป้อมไม่รู้ตีทำไม แต่คีร่าก็เลยรอดแต่วันเดอร์ไงไปผมก็ต้องไปกับเพื่อนไงผมไม่เคยทิ้งเพื่อนและอันเลนรับจบครับไม่รู้พุ่งเข้ามาทำไมโดน วันเดอร์ดึงเรียบร้อยล่วงเลยคิซี่หนีกลับไปแทบไม่ทันนะครับแล้วช็อตนี้ก็ตีป้อมล่างกันต่อไปนะครับแต่ป้อมล่างมาตรงกลางกันต่อคิซี่ไม่กด ulti ดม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 อยู่ผม warp กลับบ้านเพราะว่ากด ulti จะไปเติมไฟใหม่ตรงนี้ เจออันเลนอีกแล้วและอันเลนไม่ออกของแทงนะเด้งเลือดโคตรโหดนะครับผมบอกเลยก็ยิงไปครับค่อยๆยิงไปเรียบร้อยครับผมอันเลนสู้ฟอร์เรนไม่ได้ถ้ายิงออกของแทงยิ่งไม่มีภาพ และจอดนี้ครับยิงล้านลิงมาได้แบบงงๆ skill หนึ่งนี้มันแบบแม่นอะไรขนาดนั้นวะผมก็ไม่รู้ผมยิงเข้าไปมั่วๆนะแม่งได้ลิงมาเฉยเลย แล้วตรงนี้ครับฟอร์เรนก็เก็บแล้วเจออันเลนอยาก ulti มากๆผมก็เลย ผมก็เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ และช็อตนี้ครับคีร่าโผล่แบบมาตรงนี้ผมก็เข้าไปล้วงคีร่าแล้วมี buff แดงอย่างนี้รอดยังไงล่ะครับ เจออันเลนอีกแล้วอันเลนมาตรงนี้ครับกด skill 2ไม่รู้กดทำไมแม่งเป็น true damage ผมหลอนจัดตรงนี้ตีธรรมดาแล้วดูความอึดของอันเลนที่แม่งมีทั้ง weak มีทั้งอะไรก็ไม่รู้ไปหมด ดูเลยแม่งเด้งดูเลยแม่งเด้งโอ้โหก่อนจะล่วงแม่งก่อนจะตายอยู่ยากชิบหายแล้วช็อตนี้เอลสู่โดน ultimate อิลูเมียผมเดินเข้าไปกด ultimate ทีเดียว3,200 damage เรียบร้อยเป็นเกมไปเลยนะครับใช่ไหม น่าจะขึ้นบ้านได้แล้วนะครับ หรือเปล่าวะแล้วโอ้โหวันเดอร์เล่น ultimate โคตรสวยครับช็อตนี้ผมเข้ามายิงยิงยิง skill 1 skill 2 ulti ตีป้อมไปเรียบร้อยจบ ก็เป็น5เกมนะครับวันนี้ ไม่ใช่นะต้องของเมื่อวานแต่ว่าผมอัดวันนี้ไม่ถึงภาควันนี้
I will forge.